ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เอ่อฟิล vlog หน่อย แต่ว่าฟิลเตรียมตัวด้วยเหมือนกันก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบินไปจีนนะคะ แล้วก็จะไปอยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็อาจจะต้องมีการเตรียมของกันยกใหญ่เลย เพราะว่าจีนก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องไปอยู่นานด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะเตรียมอะไรบ้าง โอ้ขอเติมพลังก่อนนะคะ ซึ่งไม่มีอะไรกินก็จะกินเป็นมาม่า สิ่งนี้ฉันจะพกไปด้วยเหมือนกัน แล้วก็อันนี้นะคะ ก็คือเคลียร์ตู้เย็นว่างั้นเถอะ ของเคลียร์ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจออีกทีตอนเอ่อ part แกะของแล้วก็เตรียมของแพ็คของอะไรกันเลยเนาะ โอเค บ๊ายบายแกะไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ยังเหลือลังใหญ่แล้วก็เหลือปึกตรงนี้ ถ้าทุกคนเห็นนะ มันเยอะมาก ในที่สุดเราก็จัดกระเป๋ากันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาให้ดูเบาๆ เบาๆแล้วกันอ่ะอันนี้นะคะฝั่งนี้ก็คือจะเป็นหมวดในเรื่องของเสื้อผ้าทั้งทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเสื้อผ้าแล้วก็มีกระเป๋านะคะหรือไปเป็นของฝากนะคะ ก็จะเป็นฝั่งนี้ทั้งฝั่งก็จะเป็นเสื้อผ้าหมดเลยนะคะ ตัดภาพมาที่ฝั่งนี้นะคะก็คือใกล้เสร็จแล้ว แต่ว่าทุกอย่างคือเหลือแค่จับมัดแล้วก็ปิดกระเป๋านะคะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของอาหารเสริมต่างๆนะคะ พวกเอ่อไฟเบอร์หรือว่าวิตามินซีดีท็อกอะไรอย่างนี้เนาะ นี่มีขนมกรุบกริบนะคะ เป็นหมึกกรุบนะคะ แล้วก็ ในหมวดตรงนี้ เอาไปกันตายเฉยๆค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นเอ่อ เป็นเสื้อผ้าที่เอ่อ เศษๆหน่อยๆอะค่ะ ก็มารวมในนี้นะคะ แล้วก็กระเป๋านี้จะเป็น เป็นอะไรอะเป็นเกี่ยวกับห้องน้ำ เป็นเกี่ยวกับเอ่อสกินแคร์หรืออะไรต่างๆที่อยู่ในห้องน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้อย่าลืมนะทุกคน อันนี้จะเป็นในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อ ไอ ปลั๊กแปรงปลั๊กแปรงไฟนะคะ ไปต่างประเทศก็พกไว้อะเป็นขนม เออไม่ใช่โทษทีเป็นมาม่าเป็นรามยอนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าของฝากอีกแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น ก็คือพยายามจับเซตทุกอย่างอะค่ะ ให้ เอ่อเรียบร้อยมากที่สุดนะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์อาบน้ำนะคะ แล้วก็นี้จะเป็น จิปาถะอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องสำอางทั้งหมดเลยนะคะ มีชั้นล่างด้วยค่อนข้างลึกอยู่เหมือนกัน แล้วก็ อันนี้เป็นเอ่อ แฟบหรือว่าผงซักฟอกอะไรสักอย่างหนึ่งเอาไว้ซักผ้านะคะ เป็นจิปาถะฝั่งนี้เป็นจิปาถะแล้วก็อันนี้ น้ำพริกนะคะ เพราะว่าดิฉันกลัว อดตายนะคะ ก็เลยเอาน้ำพริกนางงามไปนะคะ เป็นน้ำพริกปลาสลิดนะคะ ซึ่งอร่อยมากเลยทุกคนอันนี้ แต่ว่าเอาสูตรเผ็ดน้อยไปนะคะ แล้วก็เป็นมาม่าหมูสับหนึ่ง กระปุก กันตายนะคะ ก็ประมาณนี้ อ๋อ แล้วก็ของเราจะมีเอาหนังสือไปด้วยนะคะ เป็นหนังสือ เอาไปเรียนพัฒนาตัวเองนะคะ เป็นภาษาจีนนะคะ แล้วก็ ปลั๊กไฟห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ เอาไปเผื่อไว้ก็ดีนะคะ มูฟมาวันถัดมานะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องบินกันแล้วนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้น กระเป๋าถ้าเป็นกระเป๋าใบใหญ่ที่จะโหลดใต้เครื่องก็คือเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็ วันนี้เรามีการไปโหลดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังรอจะขึ้นเครื่องนะคะ ที่จะไปประเทศจีนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาให้ดู carry on นะคะ ว่า carry on มีอะไรบ้างนะคะ Carry on ใช้เป็นใบนี้นะคะ เป็นของ Glass นะคะ นี่ก็จะข้างในจะบรรจุไปด้วย เห็นไหมอะ ค่อนข้างเยอะนะทุกคน นี่ข้างในบรรจุไปด้วยของมากมาย เดี๋ยวเราค่อยไป unbox กันที่จีนนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย